สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับโพธิชาแนล เราก็อยู่ตรงนี้นะคะเนาะ แดดมันร้อน
ตอนนี้ก็มีกัปตันกับโกโก้ไลท์นะคะ กำลังผสมปูนเนาะส่วนนัยโพธิก็จะไปหิ้วปูนเทนะพี่น้องนะ
ใช่
เราก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะ
ผมลดก้นหลุมไว้ให้ก่อนนะ จะได้เกาะดีหน่อย
ไม่รู้จะนั่งยังไงแล้วทีนี้
พี่นายลุกให้แม่นั่งสิพี่นาย
มันจะลุกอะไรแต่ไหนมันไม่ได้รักค่อย อุ้ย ตกหลุม
อีกไหม
พอแล้วมั้ง
เหรอ
ครับน่าจะอีกหรือเปล่าครับแต่ก็เห็น
ใช่ เราเกี่ยวไว้ทั้งหน่อยก็ได้เดี๋ยวตักหินมันจะได้
อืม
ผสมง่ายเลย เดี๋ยวไปตักหินก่อนนะ
ใส่หินคืน
ใช่ แต่เราไม่มี
ไอเดมาเตสิเลอ
ตักเอาเลย
ก่อนนะ
หลับลายตานิดนึงนะคะ FC
เฮ้ย ตกหลุมละ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ทำการผสมปูนนะคะเตรียมเทตีนเสานะคะเนาะคอกหมูของช่างพงกับแม่ต๋อมนะคะก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ
ไอ้เธอไม่ตกหลุมเหรอ
ไม่ตกหลุมรักใครแล้ว
นี่ ตกไปแล้ว ทำยังกับเล่นขนมเลย
นี่โอ้สวยมากเลย
เหรอ
อืม ผสมปูนสวย
แล้วก็เอาไปตากแห้งบ่
ใช่
แล้วก็เอาไปปิ้งกินตอนเย็น
เอาไปปั้นเอาไปปิ้ง
นี่
เฮ้ย
อะไร ก็กดไลค์ทำยังก็ทำขนมเลย ส่วนทางนี้ก็กัปตัน
เฮ้ย อะไรวะ
เดินหลังเดินหลังกัปตัน
ฮะ
หมุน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  ดึง หมุนเขาไม่ให้ยุ่งอย่างนั้น เออ ดึงเอา และ
ยางมันแบนหรือเปล่า
ยางตัน ฮะ
หูตันหูตัน กอดไป
ซ้ายหกหินหกบ่ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
เหลือแล้วก็
ใส่ไปเลย เอาไหม
เออ อ่า
อืม
ลองเลย แต่น้ำหน่อยนึงไหมพอดียังน้ำอ่ะ
ใส่ใส่ใส่ อ๋อ
ตักเลยไหม ตักเลยไหม ตอนนี้นายโพธิจะกำลังจะตักในที เป็นงานยากกว่าเพื่อนเลย นะ คืองานนี้ถ้าไม่มีคนตักนี่คือไม่ได้นะ ใช่ไหมอาจารย์ภาพพูดอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้โหเหมือนอาวุธเลย พกดาบ
พกอาวุธเหรอ
อาวุธของเราคืออะไรคือกล้อง
ตักมา
เป็นทั้งอาวุธเป็นทั้ง
ตักมาเลยตักมาเลย
อุปกรณ์ทำมาหากิน
ไม่ได้ตักเดี๋ยวผมส่งเอง
จะต้องตักดีกว่า
ไม่ค่อยมีแรงเลย เดี๋ยวส่งให้ดีกว่า
พอแล้วพอ ถังแรกโกโกไลท์ ผสมแล้วนะครับ
อืม ผมว่าไม่พอนั่น
ฮะได้บินอีกไหม
เอาใส่เลย ใส่เลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ